2,400 ซีออโต้ 4 wheel ค่ะ ตรวจสอบเนวีไม่ได้ ไม่รับผิดชอบระบบเนวีทุกกรณีแล้วค่ะลูกค้าภายเคมีให้นะออโต้เซฟิแคพัดก็มีให้ ชมรถได้เลยลูกค้าราคาเปิดที่ 620,000 บาท
เรียนเชิญค่ะ
เปิดราคาเลยค่ะคุณลูกค้า เสนอราคาก็ได้นะ
อะไร
ลูกค้าถ้าได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะสู้ต่อกดแข่งขันราคาได้เลย
โยนราคาได้นะคะลูกค้า
คันนี้ขอดู สติกเกอร์มอกนะคะหน่อยนะคะ จากกระหน่ำโมเดลลูกค้าตามนี้เลยค่ะ ตามนี้นะคะลูกค้า 30063 อยากชมไปไหนเพิ่มเติมก็พิมพ์แจ้งได้เลยนะคะ ตอนนี้ 620,000 บาทออนไลน์ราคาแล้วสู้ต่อกดราคาได้เลย กดไม่ได้ยังไงแจ้งได้เลยค่ะ สามารถ refresh หน้าจอไปบ่อยได้เลยนะออนไลน์ค่ะกดไม่ได้ยังไงแจ้งได้เลยนะ ตอนนี้622 แล้วค่ะ 622,000 แล้วค่ะ สู้ต่อ bid ราคาได้เลยค่ะลูกค้าสู้ต่อไม้กดราคาได้เลยลูกค้ากดไม่ได้ยังไงแจ้งได้เลยนะคะลูกค้ากดไว้ได้เลยจะได้ไม่เสียกันด้วยค่ะมีมากกว่านี้ไหมได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ624ราคาไปแล้วค่ะ624,000นะคะแล้วสู้ต่อ bid ราคาได้เลยนะได้มากกว่าเชิญเลยค่ะที่ราก็ยกได้เลยค่ะ624นะคะ มีมากกว่านี้เชิญเลยค่ะ624ออนไลน์นะสู้ต่ออีกไหมกดราคาได้เลย624,000นะ624,000 626ราคาไปแล้วค่ะ626,000ราคาไปแล้ว626,000นะ8,000ราคาไปแล้วค่ะอิสมาลูกค้าสับสนราคาไปแล้วค่ะ630,000นะครับแล้วสู้ต่อ bid ราคาได้เลยลูกค้า630,000แล้วค่ะ632นะครับแล้วค่ะ632,000สู้ต่ออีกไหมกดราคาได้เลยนะ632ออนไลน์แล้วค่ะ632,000 632,000นับ 1 632,000นับ 2 632,000อยู่ที่ออนไลน์นะคะ4,000ราคาไปแล้วค่ะ636ที่ร้านนะ636ที่ร้านนะ636,000ที่ร้านสู้ต่อ
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
bid ราคาได้เลยค่ะ636ในลานประมูล636,000นับ 1 636,000นับ 2 636,000 8,000ออนไลน์แล้วค่ะแล้วก็ที่ไอสมายไม่หายกได้เลยค่ะ638ออนไลน์นะคะ 630,040แล้วค่ะไปแล้วค่ะ2,000ที่ร้านนะ642ที่ลานประมูลแล้วค่ะ642,000ที่ลาน642,000นับ1
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง
642,000นับ 2 642,000อยู่ที่ลานประมูลนะ4,000ออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วค่ะ644นะครับแล้ว644,000
นับสอง
646นะครับไปแล้วค่ะ66ออนไลน์นะคะ646,000 646,000นับ 1 646,000นับ 2 646,000นะ18นะครับไปแล้วค่ะ68ที่ออนไลน์640,000นับ1 50นะครับไปแล้ว605,000บาท605,000นับ1 652นะครับไปแล้ว652,000
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง
654,000นะครับไปแล้วค่ะ654 654,000นับ1
นับหนึ่ง
654,000นับ2 654,000นะอยู่ที่ออนไลน์30063สู้ต่อยไม้ได้มากกว่าเฉลยค่ะ654,000บาทออนไลน์6,000ราคาไปแล้วค่ะ656
นับสอง
656,000นับ1 656,000นับ 2 656,000นับ8,000ราคาไปแล้ว658ราคา658,000นับ1
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง
660ราคาไปแล้ว600,000บาท600,000บาทนับ1 660,000นับ2
นับหนึ่ง ไล่
662,000ราคาไปแล้ว662,000 662,000นับ1 662,000นับ 2 662,000ลูกค้าออนไลน์30063
นับหนึ่ง นับสอง
662,000 บาท นับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 662,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ 30063 30063 ประมูลได้ไป 662,000 บาท ยินดีกับลูกค้าออนไลน์ค่ะ